คือผมตกแรงแล้วนะ <laughs> ว่าได้เรื่องแรง คือเมื่อกี้ผมจะขึ้นแรงแล้วเว้ยอีกนิดเดียวถ้าเกิดไม่ได้เป็นฆาตกรนะ ถ้าได้เป็นลูกเรือขึ้นแรงแน่นอน แต่นี่ผมได้เป็นฆาตกรไง แรงก็เลยตกเลย ก็เลยแรงตก แรงตกแล้วนะ เฮ้ยเบื่อฆาตกรจริงๆในแรงเนี่ย ในแรงผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นฆาตกรเท่าไหร่นะ คือ อัตราการชนะมันจะ drop ลงเลยเว้ยถ้าในแรงอะ ถ้าเล่นฆาตกรไปหาเล่นในโหมดธรรมดาดีกว่าครับง่ายดีกว่าเยอะ ขนาดผมที่ เล่นแรงนะขนาดผมยังไม่อยากเล่นมันเลยฆาตกรในแรงก็ ย้อนทำเพื่อ ย้อนไปก็ให้มันโดน
ศพอยู่ที่จุดเกิดครับ
กำลังจะ report แต่เวลาย้อนก็เลย report อีกรอบ สีขาวโอเค
<sighs>
ขาวฆ่าใช่เปล่าว่าแล้วที่วิ่งสวนไปผมว่าแล้ว
ไม่รู้ว่ากำลังจะเปิดไฟเลยมีคนกดย้อนเวลาเฉย
ผมอยู่รอดอะอยู่ตรงลาวาอย่างเดียวเลย ตอนแรกคิดว่าน้ำตาลเป็นนักล่าค่าหัวเห็นมันเดินมาหาผม
กระตุกชิบหายเลยโอ้โห
ชมพูน่าจะกลัวผมอะตอนที่วิ่งไปทำภารกิจตรงห้องแอดมินน่ะ
ตึงยิ่ง
โอเค ผมไม่ยิงอยู่รอดก็แล้วกัน งั้นโหวตขาวไป ไม่ยิงอยู่รอด
นี่คือไม่ตึงนะครับลูกเรือคือ ลูกเรือเล่นยังไงมันก็เหมือนจะชนะหมดทุกทางครับ นอกจากเราจะไม่เจอคนเล่นลูกเรือแบบ ที่ว่าเป็นคนไม่ฟังคนแล้วก็เป็นเด็กเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนไม่ฟังคนก็คือเรามีโอกาสแพ้สูง แต่ก็นั่นแหละลูกเรือนะครับมันจะไปแพ้ได้ไง อยากแก้ทางเจ้าแห่งกาลเวลาไม่ต้องปิดไฟเชื่อผมเลย คือปิดไฟไปก็ เจ้าแห่งกาลเวลาตายเหรอ ช่างมันเถอะถ้างั้นนะ ผมเป็นทหารผ่านศึกนะไม่รู้ว่า ไอ้สีแดงนี่มันเป็นอะไรกันแน่เนี่ยอยู่ดีๆเดินเข้ามาใกล้ผมแล้วก็ตายเองเนี่ย
นายอำเภอครับ แล้วไอ้ม่วงเป็นไรอะ ไอสัตว์อยู่ๆมันเล่นกับดักผมเฉยเลย
ม่วงสายลับ นายอำเภอไปยิงทหาร เพื่อ ทำไมเพื่ออะไร
ผมตกใจเลย เมื่อกี้มึงแก้ไฟยังมีแดงกับฟ้ามิ้นอยู่เลย แดงไปยิงฟ้ามิ้นตายเฉย
อยากรู้เหมือนกันเนี่ยยิงทำไมเนี่ย
ฮะ เหลืองเหลืองเหลืองอยู่รอด มิ้นท์ทหารม่วงม่วงสายลับแล้วส้มหมดเลยอะ
ผมก็สายลับครับ
อ้าว
เดี๋ยวยังมีคนโดนสะกดจิตแล้วจังหวะเนี้ย
สายลับสองคนอีก
มันต้องมีคนโดนแล้วแหละ
บทมันซ้ำกันได้
อ๋อ
แล้วอันนี้โหวตอะไรกันนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ยังไม่รู้เหมือนกัน ถ้าอยากรู้วิธีชนะฆาตกรนะครับ คือผมแนะนำให้หยิบฝ่ายเป็นกลางมาก็คือพวกนักสะกดจิต กับพวกฆาตกรมานะครับพวกนี้สองคนนี้มันดีนะเว้ยบอกไว้ก่อน ถ้าเกิดหยิบฆาตกรกับนักสะกดจิตมาเนี่ย คือโอกาสฝ่ายชนะของฆาตกรมีเยอะแน่นอน สีส้มไม่น่าใช่วะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เล่นอะไรกันวันนี้ เอาละจังหวะนี้ผมมีโอกาสตายได้นะครับ เชี่ยแบบ ตอนเนี้ย คือมัน ยังไงดีอะ มันจะมีคนตายแล้วเนี่ย โอ้ยเดินงงแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย ยังไม่รู้เลยเว้ยว่าใครตายกันแน่เนี่ย ยังไม่ตายกันดีกว่า แต่ละคน ไม่ใช่นะผมจะไปซ่อมภารกิจที่มันเสร็จ ตอนนี้มันซ่อมไม่ได้เว้ย ระแวงเอาง่ายๆ เปิดไว้ก่อน สีอะไรเดินตามวะ ไม่มีใครซ่อมไฟสักคนเลย หรือว่าคนซ่อมไฟมันตายแล้ววะเนี่ย หืม สีส้มตาย สีม่วงไม่เป็นไรเนี่ย เชี่ยเลยเนี่ย เฮ้ยสีชมพูเป็น
กระตุก กระตุกมากเลย ทำไมกระตุกก็จะปาดสี่เมตรละหมั่นไส้กระตุกเกิน
เอ้ยเฮ้ยปาดผมได้ไงเนี่ย ผมเป็นทหารผ่านศึกเลยเว้ยเมื่อกี้กด skill มาเลย
จริงๆไปคนเดียวมันก็จบแล้ว
เหี้ยสัปเหร่อโดนปาด
นึกว่าสีม่วงเป็นตอนแรก นึกว่าสีม่วงเป็น นี่แหละครับถ้าเกิดมีนักสะกดจิตในทีม ถ้ามีนักเกมไหนมีนักสะกดจิตนะครับเกมนั้นมีโอกาสที่ลูกเรือจะแพ้สูงนะ อันนี้สำหรับผมนะคือลูกเรือมีโอกาสแพ้สูงเพราะว่านักสะกดจิตมันโกงนะเว้ย ถ้าเกิดเล่นดีๆอะถ้าเกิดไม่โดนคนแฉ สามารถเกิดได้เป็นคนแฉ ก็นี่แหละครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ลงช่อง GGdemonBl นะเว้ย